เกิดมาผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกัน ว่ามันจะมีเกมสยองขวัญเกี่ยวกับข้าวไข่เจียว เรื่องเกิดขึ้นในคืนหนึ่งที่ผมเกิดหิวกลางดึก ก็เลยออกไปหาอะไรกิน และต้องเจอกับข้าวไข่เจียวสุดสยอง คือไม่เข้าใจเหมือนกันมันจะสยองได้ยังไง ต้องไปดูแล้วล่ะ นี่ไม่ดีเลยอะ โอ้ เอาล่ะนอนไม่หลับแน่นอนหิว ฉันหิวเกินไปนั่นไง <laughs> แบบนี้นอนไม่หลับแน่ๆเออ ต้องไปหาอะไรกินซะหน่อย เป็นชายคนหนึ่งนะครับที่ตื่นมากลางดึก เอาล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาดูกันว่าข้าวไข่เจียวจะทำอะไรผมได้ไหม ห้องครัวห้องครัว นี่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  ดูสิตู้เย็นมีอะไรบ้าง ตู้เย็นว่างเปล่า เรียบร้อยแล้วมีอะไรกินบ้างครับเนี่ย อ่า มีเครื่องครัวครบแต่ไม่มีของกิน จบแล้ว อาหารกระป๋องไหม ที่เปิดกระป๋องพัง โอเค เฮ้ย อยู่ๆก็มีคนสไลด์เมนูมาให้ อย่างนั้นเหรอ เอ เมนูอาหารจีนอย่างนั้นเหรอ น่าอร่อยชะมัด ข้าวไข่เจียวนี่เป็นอาหารจีนเลยครับเนี่ย ท่าทางน่าสนใจดี ถึงจะดึกไปหน่อย แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้นะ ฉันคิดว่าจะไปสั่งข้าวไข่เจียว บ้าเอ้ย เขาไม่มีบริการเดลิเวอรี่อ่ะ ไม่เป็นไร ขับรถเข้าไปในเมืองนิดเดียวเอง อ่า ก็คือต้องขับรถไปรับเอานะครับ เป็นแบบ เปิดไฟได้ อ้าว แล้วพี่ไม่บอกผม ผมมาแบบมืดๆเลย มีไฟฉายด้วย นี่น่าจะช่วยได้ตอนที่มืดๆนะ เย่ อ้าว แล้วกด F เปิดไฟไม่ได้ เริ่มแปลกๆ ได้เวลา ออกไปผจญภัยยามค่ำคืน ปิดประตูด้วย รถเราสีเขียวนะครับ แงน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 อันนี้คือ เขียวๆนี่คือที่จอดรถได้เหรอ โอเค ไปครับ บึ้นเดี๋ยว <laughs> ชนก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผมไม่รู้ว่าทางนี้ปิด ใจเย็นๆเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาดีกว่าอืบโอเค อ่ะ มุ่งหน้าเข้าสู่ความมืดมิด นี่เราเหมือนเราอยู่กลางป่ากลางเขาเลยนะครับ บ้านเรา อยู่ไกลมากต้องขับรถเข้าเมือง มาถึงในเมืองแล้ว โอเค จอดรถอืบจอดเลยป้าย เอาล่ะ อืม อันนี้คือร้านอาหารจีนที่ว่าเหรอ ก่อนหน้านี้ผมเหมือน เหมือนเห็นใครยืนอยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวลองไปทักทายดูนะครับ เอ๊ะ เอ้า อยู่ๆก็มีแผ่นกั้นมา ไม่ไปก็ได้ โอ้โห ไปสั่งข้าวไข่เจียวดีกว่า สวัสดีครับพี่สาว สวัสดี มีอะไรให้ช่วยจ๊ะ ขอข้าวไข่เจียวที่หนึ่งครับ ได้แน่นอน ทั้งหมด สองจุดแปด ยูโรจ้ะ เออ โอ้ไม่ ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน เอา เดี๋ยวจะรีบกลับมานะครับ รอแป๊บ แบบนั้นโอเคหรือเปล่านะ ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร พวกเราจะเตรียมอาหารของคุณไว้ให้พร้อม และมันน่าจะพร้อมในตอนที่คุณมาถึง อย่าไปนานนักนะคะ พวกเราใกล้จะปิดร้านแล้ว ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับมา โอเค อุ๊ย โอ้โหหลอนจัดจัด โอ้ดูสายตานั่นสิครับ แล้วกดคุยไม่ได้ซะด้วย แล้ว เขาหักคอตามเราเมื่อกี้ เป็นฉาก jumpscare ที่น่ากลัวใช้ได้นะครับเกมนี้ โอเค รีบกลับรถไปเอากระเป๋าตังค์ฮึบโอ้โหกลับรถก็ยากเกมบ้านี่ หวังว่าพี่ชายคนเมื่อกี้จะไม่ตามมา ปื๊ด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 ได้ข่าวว่าเกมนี้มีหลายฉากจบด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าแต่ละฉากเป็นไงบ้าง หลายฉากนี่คือผมไม่รู้ว่าเฮ้ย ไอฉากนั้นเข้าไปได้เหรอทางลัดหรือเปล่า ผมว่าต้องเป็นทางลัดแน่ๆเลย ไป ด้วยความหิวเราจะกลับทางลัดกันในวันนี้ อะ ไอแผ่นนี้มันมาจากไหนวะตอนแรกมันไม่มีด้วยซ้ำ <laughs> เอาเป็นว่ากลับทางปกติก็ได้ครับไม่สนแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเข้าทางลัดได้เพราะว่า เหมือนมันมีทางโค้งใหญ่ๆนะครับโค้งไปโค้งมา ถ้าเราเข้าป่าน่าจะเร็วกว่า ดังสุภาษิตที่พี่เอกเคยกล่าวไว้ ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง และนั่นคงจะเป็นบ้านของผมปึ๊บมาแล้วหิวเว้ยรีบไปเอาเป๋าตังค์หิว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 เป๋าตังค์อยู่ไหนเป๋าตังค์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 อยู่หัวนอนนะเปล่า เอ่อนี่มันกระเป๋าตั้งแคมป์เป๋าตังค์อยู่ไหนวะ ไอเอานอนเฉยมีมีปุ่มนอนด้วยหมายความว่ายังไงหมายความว่าเรานอนโดยที่ไม่กินข้าวไข่เจียวได้เหรอ เฮ้ยนี่ไงเจอเป๋าตังค์แล้วโอ้โห นี่น่าจะพอจ่ายค่าข้าวไข่เจียวอย่างแน่นอน เอาละรีบกลับไปจ่ายตังค์กัน มีรูปภาพแมวดำอยู่ด้วยนะครับในบ้าน อ่ะเปิดไฟจะได้เห็นชัดๆน้อง น่ารัก ข้าวไข่เจียวจ๋าพี่มาแล้วปุ๊บปุ๊บบึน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  ทำไมนะทำไมเราไม่ซื้อไข่กลับมาทอดกินเองวะ ชีวิตน่าจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะ คือข้าวไข่เจียวเฉยๆไม่ได้สั่งไส้อะไรด้วยไม่มีหมูสับหรือว่าอะไรแค่ข้าวไข่เจียว หรือบางทีเขาอาจจะใส่เครื่องให้เราเองก็ได้นะครับเป็นร้านอาหารจีน เฮ้ย เฮ้ย พี่คนนี้เขาแอบเดินตามมาเลยเหรอคือ ตามมาเกือบถึงบ้าน ผมว่าเริ่มแปลกๆแหละ มีการหลบหลังโขดหิน เรากับสาวน้อยที่แอบมองสาวน้อยที่แอบชอบเราอะไรแบบนั้นอะเอออีกแล้วอ่ะ โอ้โหตั้งแต่เกมคุณพ่อเขาก่อนก็เจอแบบนี้ อันนั้นน่าจะเป็นชื่อเมืองนะครับไม่เคยอ่านทันสักที อืบเบรกเอียดเบรกโอ้โหเบรกเอียดไหมล่ะลงได้ยัง ลงไม่ได้นะครับต้องจอดให้ตรง เฮ้ย มีคนนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอผมไม่รู้มาก่อน เอ๊ะ ไปทักทายพี่ชายหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ย หักคอเลยเหรอ สวัสดีครับพี่ชาย เอ้ย ฉันมีเรื่องอยากจะถามนายซะหน่อยนะ ฉันอยากได้เศษตังค์ขึ้นรถบัสซะหน่อยนะ เพื่อนเราต้องรู้จักช่วยเหลือกันและกันบ้างนะ ใช่ไหมเพื่อน เอ่อให้ตังค์ไปแล้วจะจ่ายค่าข้าวไข่เจียวได้ไหมครับเนี่ยอ่ะ อันนิดนึงก็ได้อ่ะ ขอบใจมากนะนายคือฮีโร่ตัวจริงเลย ไว้ฉันจะแต่งเพลงให้กับนายด้วยเพื่อนเอ้ยเขาเป็นนักดนตรีเหรอเนี่ย เอ้ยจะว่าไปก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนแปลกๆวิ่งตามรถของนายด้วยตอนที่นายออกไปอะนะ เขาทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆนายรู้มา ยังไงก็ระวังให้ดีล่ะ เออขอบคุณครับ ว่าแต่พี่ชายไม่เห็นมีเครื่องดนตรีเลยพี่แต่งเพลง เอาเป็นว่า รีบไปรับข้าวไข่เจียว ร้านมืดเจียวนะครับเนี่ยสวัสดีครับ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคะ อ๋อ แน่นอนว่าไม่ครับผมกลับมาแล้วพร้อมกับเงิน คุณหมายความว่ายังไง เอ้าก็จ่ายเงินค่าข้าวไข่เจียวไงครับจำได้ไหม นี่เพื่อนของคุณไม่ได้บอกคุณเหรอ เขาจ่ายเงินค่าข้าวไข่เจียวให้คุณแล้ว เพื่อนผมเหรอครับ ใช่ผู้ชายที่เข้ามากับคุณก่อนหน้านี้ไงเขาจ่ายเงินให้คุณแล้วแล้วบอกว่าจะเอาข้าวไข่เจียวไปส่งที่บ้านคุณ ฮะ นี่แต่เขาไม่ใช่เพื่อนของผมนะครับ แล้วคุณปล่อยให้เขาเอาข้าวไข่เจียวไปอย่างนั้นเหรอนั่นข้าวไข่เจียวของผมนะ จุดจุดจุด อ่ะค่ะ เขาบอกกับฉันอย่างนั้นน่ะ โอ้ที่รัก ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ ในตอนนี้พวกเราปิดร้านแล้วแต่ว่าเราจะขอให้เชฟทำข้าวไข่เจียวอีกที่ให้กับคุณ เออขอบคุณมากครับน่าจะเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวรอตรงนี้นะคะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีเงินจ่ายค่าข้าวนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ทำไมผู้ชายคนนั้นถึงเอาข้าวไข่เจียวของผมไป เฮ้ยไอ้สารเลวไอ้ขี้แพ้เอ้ยไอ้ loser ด่าเป็นชุด อันนี้ค่ะ ขออภัยในความล่าช้า เออไม่เป็นไรครับ อันนี้เงิน ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมหยิบข้าวไข่เจียวไปก่อนจะออกจากร้านนะคะ ขอให้ฝันดี <laughs> รู้สึกเหมือนตบหน้าสตาฟไงไม่รู้มีมือโผล่มา อ่าเอาอันนี้ของเราอะข้าวไข่เจียวมาเป็นก้อนเลยนะครับ อืม ดูน่าอร่อยสุดๆ เอาว่ะ ได้ไข่เจียวแล้ว ได้เวลากลับบ้าน แอบดูหลังร้านหน่อยได้ไหม โอ้เขาไม่ให้เข้านะครับ อยากรู้เป็นไง เฮ้ย พี่ชาย กินไข่เจียวด้วยกันไหมครับ ไม่รู้เลยว่าดึกดื่นปานนี้มีรถบัสหรือเปล่าเนี่ย อ่า เอาไม่กินเหรอครับ งั้นผมไปคนเดียวนะ โอเค ผมมั่นใจว่านี่ต้องเป็น Good End แน่ๆ ฉากจบที่ผมจะได้แต่งงานกับข้าวไข่เจียว อุ้ยตื่นเต้นแล้ว แค่คิดก็ตื่นเต้น ไปกันครับ บึ้น ตรงนั้นมีอะไรไหมนะ ไม่มีนะครับ แค่กองขยะ ได้เวลากลับบ้าน ทางนั้นเขาไม่ให้เข้าแน่นอน หรือเข้าได้วะ ขากลับอาจจะเข้าได้ก็ได้นะครับ ผมขอลองหน่อย เบรกเอียดและจอด เข้าไป ไม่ได้เหมือนเดิมเขาปิดว่ะแล้วมีทางไว้ทำไมผมไม่แน่ใจ เอ ขับกลับบ้านตามเส้นทางปกตินะครับ รู้สึกว่าจะโดนดักยังไงก็ไม่รู้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมพยายามสอหาเส้นทางใหม่ หรือว่าเราเดินกลับบ้านได้ด้วยวะ แต่เดินกลับบ้านนี่จะน่ากลัวแปลกๆเลยนะ <laughs> มันก็เดินไกลอยู่ เฮ้ย โอ้ไข่เจียวเละเต็มหน้าจะ แล้วพี่จะให้ผมลงจากรถตอนนี้เหรอ โอ้เรื่องจริงไม่เอานะครับ แบบนี้มันแบบ ลงไปคือโคตรๆจะไม่ปลอดภัย มันเหมือนมีคนจงใจขว้างของมา เฮ้ย นี่มันคราบไข่เจียว ฮะ ไม่อยากเชื่อเลย บ้าอะไรวะเนี่ย มีคนโยนของมาใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ฉันเริ่มจะขนหัวลุกแล้วนะ เฮ้ย ไม่อยากอยู่แถวนี้อีกต่อไปแล้วอะเอาเป็นว่า รีบขับช้าๆแล้วกลับบ้านดีกว่า ไว้ค่อยมาจัดการอะไรในตอนเช้า ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แค่อยากกินข้าวไข่เจียวเท่านั้นเอง เร็วขึ้นรถปึ๊บ โอเค รีบไปนะครับ โห รู้สึก ไม่สบายใจแบบสุดๆ ไม่มีใครแอบนั่งอยู่ข้างๆนะ เฮ้ย โอ้ขับเบี้ยวเลย อุ้ย ชนเล็กน้อยนะครับ ตกใจ ก็ยังชั่วที่ถึงบ้านแล้ว ยังปลอดภัย เย่ ไป รีบเข้าบ้านเร็ว แสงอะไรวะ เหมือนมีคนส่องไฟอยู่ในบ้าน สงสัยคิดไปเอง ปิด อ๋อเขายังชั่ว เฮ้ยมันมีแสงในบ้านจริงนะเนี่ย แปลกๆ หืม อ้าว ซีเรียลแต่ไม่มีนม โอ้ผมเพิ่งเห็น <laughs> เป็นมุกตอนแรกใช่ไหม แต่มีคนโทรมานะครับ เอ ฮะ นี่มันวิทยุนี่ ไม่น่าใช่ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ เอาโทรศัพท์อยู่นี่ เดี๋ยวมันมีคนโทรมาไม่ใช่เหรอ ทำไมให้เราเลือกวะ แม่เพื่อนหรือว่าตำรวจ ตำรวจละกันนะครับ อ้าว นี่ตำรวจครับ มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร เออคือว่ามีใครบางคนปาข้าวไข่เจียวใส่ผมนะครับ ฮะ เออขอประทานโทษนะครับ ข้าวไข่เจียวครับ ที่รถเลยนะ จุดจุดจุด เออนี่เป็นการโทรมาแกล้งกันเล่นใช่ไหมครับ เอ้ยอะไรนะไม่ใช่ครับไม่ใช่ มีคนโยนข้าวไข่เจียวใส่กระจกหน้ารถผมแตกเลย นี่ผมเกือบตายเลยนะ นี่คุณยังอยู่ในที่เกิดเหตุหรือเปล่า ไม่ครับตอนนี้ผมกลับมาที่บ้านแล้วเพื่อมากินข้าวไข่เจียว จุดจุดจุด รู้ไหมว่าการโทรมาแกล้งกันเล่นแบบนี้จะโดนปรับหนึ่งร้อยยูโรนะครับ อย่าเสียเวลาดีกว่า อะ ฮัลโหล คุณตำรวจ โอ้ เรียบร้อย โทรหาตำรวจนี่คือ จี จี จริง แต่ว่าได้เวลากินข้าวไข่เจียวแล้ว ไม่มีใครมาขัดจังหวะความอร่อยได้ อือหืออร่อยเหลือเกิน อืมอืมอืมรสชาติเหมือนไข่เจียวบ้านเราอืมอร่อยมาก ไข่ก็นุ่มอ้าว A good night sleep ข้าวไข่เจียวของคุณอร่อยมากเลยหลังจากนั้นคุณก็เข้านอนแล้วก็ผลอยหลับไปเช้าวันต่อมาคุณรู้สึกสดชื่นมาก ทำให้คุณเขียนรีวิวเกี่ยวกับข้าวไข่เจียว รีวิวของคุณทำให้มีคนไปกินข้าวไข่เจียวตามคุณมากมายและพวกเขาดีใจมากเขาก็เลยติดต่อมาหาคุณและจ้างคุณให้โปรโมทข้าวไข่เจียวของพวกเขา คุณกลายเป็นเซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียงในท้องที่นั้น และตอนนี้ในตอนที่คุณขับรถเข้าเมือง มีแต่แฟนๆมากมายมาขอถ่ายรูป พร้อมกับข้าวไข่เจียวจานยักษ์ฮะ อันนี้คือฉากจบ happy เอ๊ะอะไรครับเนี่ย หลังเล่นจบมีโบนัส speed option ด้วยคือจะทำให้เราวิ่งแล้วก็ขับรถเร็วขึ้นนะครับจะได้ตามหาฉากจบง่ายๆแสดงว่ามีสี่ฉากจบเนาะโอเค เอ้ยจะว่าไปมันน่าจะมีฉากจบที่เราเข้านอนได้เลยหรือเปล่า <laughs> ยังไม่ได้กินเลยโอ้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะนอนหลับหรือเปล่านะ อ่ะลองพยายามเข้านอนเออว่ะ อ่าเราได้อีกฉากจบหนึ่งแล้วนะครับ ค่ำคืนนอนไม่หลับ คุณพยายามที่จะนอนหลับโดยที่ไม่กิน แต่สุดท้ายคุณก็นอนไม่หลับตลอดทั้งคืน วันต่อมาคุณก็ต้องออกไปทำงานโดยที่อดหลับอดนอน และนั่นทำให้คุณทำงานได้ไม่ดี และโดนบอสไล่ออก เอ้า คุณก็เลยตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้า ทำให้เพื่อนและครอบครัวเริ่มเบื่อหน่ายคุณ และค่อยๆตีตัวออกห่างจากคุณ ทีละคนทีละคน จนสุดท้ายคุณไม่หลงเหลือใครอีกต่อไป นั่นเป็นเหตุผลที่คุณควรจะกิน ข้าวไข่เจียว โอ้โห ผมรู้สึกข้าวไข่เจียวมันสำคัญกับชีวิตผมมาก ไม่น่าประมาทเลย <laughs> สวัสดี นี่โทรมาจากร้านอาหารจีนนะ คือว่าพวกเรามีเบียร์ให้กับคุณฟรีๆ แล้วก็คุกกี้ด้วยนะ ได้โปรดมารับที่ร้านด้วย ฮะ ของฟรีอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเป็นการชดใช้ที่ผมรอนานน่ะ โอ้ ใช่แล้วละใช่แล้ว ยังไงก็รีบมารับที่ร้านด้วยนะ ฮัลโหล เอาแปลกชะมัดเลยเขาวางสายไปแล้ว งั้นฉันควรจะรีบขับรถเข้าเมือง และไปรับเบียร์กับฟอร์จูนคุกกี้ฟรี ถ้ารีบไปเนี่ย ข้าวไข่เจียวน่าจะยังอุ่นๆอยู่นะ แต่ว่าฉันควรจะไปจริงเหรอ เอ๊ะ ไปรับของฟรี หรือว่าอยู่นี่กินข้าวไข่เจียว เฮ้ย หรือว่าในฉากจบแรกอะผมมารับโทรศัพท์ไม่ทัน มัวแต่พูดอยู่นะครับ <laughs> พอผมมาค้นโทรศัพท์เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าผมเป็นฝ่ายโทร ใช่ไหม อ่ะรอบนี้ผมลองไปรับของฟรีที่ร้านแล้วกัน นี่มันดีเกินกว่าจะพลาดได้แม่ ไป กลับไปรับข้อเสนอพิเศษที่ร้าน ฉันไม่ควรขับรถไปอ่ะ รถได้รับความเสียหายเยอะแล้ว ฉันว่าเดินไปก็ได้ เดิน หา เดินไปทางนี้เหรอครับ โอ้ ไอทางที่ผมอยากเข้ามาตลอดสินะ เดินเข้าในป่านะครับ เอาล่ะ รู้สึกใจคอไม่ดียังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย ทำไมมีพี่คนนี้เดินมา เดี๋ยวก่อน แต่ผมอยากได้ของฟรีนะครับ พี่ชาย เฮ้ยผมจู๊เขาได้ไหมอ่ะ ผมอยากไปต่อ ทำผมทำได้ เชื่อผม เชื่อ เขาเดินสวนไปเฉยๆ โอ้ตกใจ แหมเราก็กลัวแทบแย่ เอ้ยเมืองมันก็อยู่ไม่ไกลนี่นะ แค่เดินลงเขามาก็ถึงแล้วนะครับ เมืองวอฟเฟิลตัน ผมตกใจเสียงฝีเท้า <laughs> น่าจะเสียงฝีเท้าเราเอง พี่ homeless ไม่อยู่แล้ว เอ๊ะ ผมว่าแปลกๆว่ะ อันนี้คือเบียร์ฟรีที่ว่า เจ๋งได้เบียร์ฟรี เย้ กลับบ้าน พวกเรากำลังยุ่งอยู่กับการทำความสะอาด ได้โปรดรับเครื่องดื่มและกลับบ้าน ได้เหรอ หน้าตาผมคือหน้าเหวอมากนะครับ อ้าปากค้าง หนังสือพิมพ์ มีศพที่สองถูกพบในวัฟเฟิลตันครีก ตำรวจได้พบเจอศพอีกศพหนึ่งใกล้ๆกับแถบเมืองนะครับ ด้วยความที่ภาพมันแตกเป็นพิกเซล อ่านยากมาก แต่เป็นว่ามีคนตายแล้วกัน เอ ผมขอแอบดูข้างร้านหน่อยได้ไหม โอ้โอ ผมว่าแปลกๆว่ะ เอา พวกเขาตายหมดแล้ว ทั้งพ่อครัวทั้งพนักงาน นี่มันไม่ดีแล้ว โอ้แล้วผมทั้งควรกลับบ้านทั้งแบบนี้จริงเหรอ ไม่ไม่มีทาง ทำไงดีวะ มีสถานีตำรวจไหมครับแถวนี้ ไม่ให้ไปอีก เฮ้ยใช่มีตู้โทรศัพท์ เราน่าจะแจ้งตำรวจได้นะอันนี้ เจอคนตายเลยนะตำรวจน่าจะเชื่อเราแล้วล่ะ เฮ้ยนี่ไงได้จริงด้วยปิดก่อนปิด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  โทรหาแฟนเก่าโทรหาทำไมครับเนี่ยอ่า หรือลองดีวะอ่ะลองลองหน่อยแล้วกัน โทรติดไหมเนี่ย ว่าไง อ่าหายใจดังๆหรือว่าแบบเฮ้ฉันเองอ่ะหายใจดังๆใส่ก่อนแล้วกัน <sighs> เนี่ยรู้สึกเป็น stalker นั่นใครน่ะ ฮะคุณอีกแล้วใช่ไหมฉันได้ยินเสียงลมหายใจก็รู้แล้ว ฉันจะแจ้งตำรวจเรื่องของคุณ ว่าคุณเนี่ยคอยตามคุกคามฉันแบบนี้ เอา นี่ไม่ตลกนะ อ่ะ อย่าบอกนะว่าจบด้วยการเราโดนจับ <laughs> แปลกๆเฮ้ยไม่ดิโทษโอ้ย เอาตังโทรศัพท์หมดแล้วด้วย <laughs> จีจี ทำไงต่อวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้คือ โทรหาตำรวจไม่ได้กลับไปโทรที่บ้านก็ได้วะ เหมือนมีเสียงบางอย่าง แต่ผมพูดอยู่พอดีเลยไม่แน่ใจว่ามีเสียงจริงไหม เอาเป็นว่า รีบกลับบ้านนะครับ บรรยากาศน่ากลัวมาก ผิดคาดกับตอนแรกรีบรับคนละเรื่องกัน โอ้โอ ถึงบ้านปลอดภัยว่ะ เฮ้ย เอาล่ะแต่ประตูบ้านเปิดอยู่ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ปิดใช่ไหมครับตอนแรก อุ้ย พี่ไปทำอะไรกับข้าวไข่เจียวของผมนะเดี๋ยวก่อนโอ้แล้วผมต้องกลับเข้าบ้านจริงเหรอวะ รีบโทรหาตำรวจทันไหมทันไหม โทรศัพท์อยู่นี่เอง ว้าว ผมไปไม่ถึงโทรศัพท์ โอ้ เรียบร้อยคุณติดกับดัก ผู้ชายแปลกๆคนนั้นพุ่งเข้ามาแทงคุณหลายต่อหลายครั้ง ถึงจะเจ็บปวดมากแต่ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ ภาพที่คุณเห็นก่อนที่จะตายคือภาพรอยยิ้มของผู้ชายคนนั้นคุณได้แต่จ้องมองเขาในขณะที่ชีวิตหลุดลอยออกไป เขาอยู่กับคุณตลอดจนกระทั่งคุณตาย คุณตายไปอย่างไร้ค่าเพื่อความบันเทิงของฆาตกรจิตป่วยและเขาก็ไม่ถูกจับ ตำรวจก็มาพบศพสตาฟของร้านในวันต่อมาพนักงานในร้านถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมตำรวจได้ตรวจดูกล้องวงจรปิดและพบภาพของคุณอยู่ในนั้น พวกเขาก็เลยมาสืบสวนคุณที่บ้านแต่พบว่าที่บ้านของคุณเต็มไปด้วยรอยเลือดและไม่นานเขาก็พบศพของคุณที่ถูกยัดอยู่ในตู้เย็น และบนศพของคุณถูกราดด้วย ข้าวไข่เจียว โอ้ โอ้ ก็คือเราโดนฆ่าแล้วโดนทำเป็นข้าวไข่เจียวเหรอ โอ้พล็อตนี่มัน บ้าอะไรวะเนี่ยโคตรหลอน อ่าจะว่าไปเราโทรหาแม่ได้ด้วยนะครับลองดูสิ ตืดตืด ฮัลโหล เอ่อผมเองนะครับ คือว่าผมนอนไม่หลับนะแม่ ที่รักนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วจ๊ะ ดึกแล้วครับ หรือว่าผมโทรมากวนแม่ทำให้แม่ตื่นน่ะ ใช่ มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วหรือเปล่า เออไม่ครับผมแค่หิวน่ะ งั้นก็ไปหาของว่างกินสิแล้วเข้านอนซะ ถ้าหากไม่มีอะไรจริงจังเนี่ยแม่วางสายนะ เดี๋ยวพ่อจะตื่น เออครับ ราตรีสวัสดิ์ครับโอดูเป็นลูกแง่นะครับบทนี้ <laughs> เอาลองโทรหาเพื่อนด้วยเลยแล้วกันขนาดนี้ ไอ้นั่นใครน่ะ เอานี่ฉันเอง เอ้ยนี่ก็ดึกแล้วนะเว้ยเพื่อน ฉันนอนไม่หลับนี่หว่า นายก็เลยโทรหาฉันเนี่ยนะกลางดึกแบบนี้ วันนี้ฉันจะออกไปข้างนอกนะว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนหน่อยตอนนี้คุยไม่ได้งั้นไปก่อนละบาย เดี๋ยวก่อน แล้วนายจะไม่แนะนำฉันหน่อยเหรอว่าจะทำยังไงถึงนอนหลับน่ะก็นับแกะไปสิเว้ย เพื่อนบอกให้กลับไปนับแกะ โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้เรากลับมาที่ฉากที่เราต้องเดินเข้าไปในเมืองนะครับ กลับไปเอาของฟรีอีกรอบหนึ่ง จะว่าไปฉากนี้ ไหนผมแอบเดินตามพี่เขาไปดูหน่อยสิว่าเขาจะไปไหน อยากรู้เหลือเกิน เดินไปแบบติดๆเลยแล้วกัน โอ้พี่เขาดู อุ้ยตกใจ พี่เขาดูร่าเริงมากนะครับเนี่ย โอ้ยน่ากลัวจะจัดหลอน โอ้ เฮ้ยหรือว่า ฉากที่เดินสวนกันอ่ะ คือเขาเดินไปที่บ้านเราใช่ไหม ไปดักซุ่มในบ้านอ่า ขอเดินตามไปดูหน่อย เอาโดนแทงเลย โอ้ คุณถูกจับได้เพราะความสงสัย เขาฆ่าคุณและแย่งคุณกินข้าวไข่เจียว ต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่ โอ้ เอาล่ะ แล้วก็มาที่ฉากนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ฉากที่ เราเจอทุกคน ตายหมดแล้ว รอบนี้ผมจะลองแจ้งตำรวจ หวังว่าตำรวจจะช่วยอะไรผมได้บ้าง หวังว่า ไม่น่าเอาเงินทั้งหมดไปโทรหาแฟนเก่าเลยให้ตายเถอะ อึ๊บ โทรหาตำรวจ โอ้ ตำรวจได้รับเรื่องของคุณและรีบมาในทันที เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตใช้เวลาหลายชั่วโมง และตอนนั้นคุณก็เครียดมากๆ ในตอนที่ตำรวจพาคุณมาส่งที่บ้าน คุณสังเกตเห็นว่าประตูบ้านของคุณเปิดอยู่ มีคนบุกเข้ามาในบ้านของคุณ ตำรวจจึงเข้าไปตรวจค้นข้างใน และพบเจอกับชายแปลกๆที่ซ่อนอยู่ที่หัวมุม เขาทำตัวแบบชิลมากๆ แต่ว่าตำรวจก็จับกุมตัวเข้าไป ข้อหาเป็นฆาตกร ส่วนที่แย่ที่สุดก็คือ ชายแปลกหน้าคนนั้น เขาแอบกินข้าวไข่เจียวของคุณไปแล้ว โอ้ มันทำกันได้ลงคอ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของเกมสยองขวัญข้าวไข่เจียว โดยรวมเกมนี้เจ๋งกว่าที่ผมคิดนะ ตอนผมเห็นหน้าปกเกมผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไร แต่พอมาเล่นข้างในแล้วแบบ <laughs> ก็ได้อยู่ ถือว่าเป็นเกมสยองขวัญที่ แปลกดีนะครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าข้าวไข่เจียวจะพาเราไปเจอกับเรื่องราวสยองได้มากมายขนาดนี้ เอาล่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบผลงาน สามารถสนับสนุนผลงานของผมได้ด้วยการกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับ การกดไลค์เนี่ยก็จะเป็นการบอกให้ YouTube รู้ว่าคุณชื่นชอบคลิปนี้ แล้ว YouTube ก็จะเอาคลิปนี้เนี่ยไปแนะนำให้กับคนมาดูมากขึ้น แบบนั้นผมจะดีใจมากนะครับ และสำหรับคนที่อยากสนับสนุนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสมัครมาเป็นสมาชิกลัทธิขาวๆกลมๆคุงได้นะครับ หมายถึงสมัครเป็น member ของช่องนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วย support ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม ทั้งการรับชม การกดไลค์ การคอมเมนต์ หรือว่าการเป็นสมาชิกสำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปกินข้าวไข่เจียวก่อน bye bye ครั บอืมแต่เอาจริงวันนี้ไม่น่าได้กินข้าวไข่เจียวอาจจะวันหลัง <laughs> เรื่องตลกก็คือหลังเล่นจบผมคาใจว่าทำไมข้าวในเกมมันดูไม่เหมือนข้าวไข่เจียว ก็เลยมาลอง search ดูสรุป มันคือข้าวผัด <laughs> โอ้แล้วเพิ่งรู้ตอนเล่นจบแล้วเนี่ยนะ เอา เอาเป็นว่า ข้าวไข่เจียวอ่า <laughs>